สวัสดีค่ะ ภาษาไทยกับคุณครูนพวรรณ ธนัญชัยในวันนี้นะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ของเรา วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของคำที่มีรอหันนะคะ รอหันคืออะไรเอ่ย รอหันก็คือคำที่มีรอเรืออยู่ติดกัน2ตัวนะคะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะ เพื่อความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ การอ่านคำที่ใช้รอหันนะคะ เด็กๆคะ รอเรือ2ตัวอยู่ติดกัน อ่านว่ารอหัน รอหันเป็นพยัญชนะรอเรือ2ตัวติดกัน และถ้าประสมพยัญชนะจะออกเสียงเป็นอัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ รอเรือ2ตัวอ่านว่ารอหัน เป็นพยัญชนะรอ2ตัวติดกัน และถ้าประสมพยัญชนะก็จะออกเสียงเป็นอันค่ะเดี๋ยวเรามาดูการอ่านคำที่ใช้รอหันแบบไม่มีตัวสะกดกันก่อนนะคะ เด็กๆคะ ในหลักการแรกนะคะ ข้อ1นะคะ เมื่อรอหันอยู่ด้านหลังพยัญชนะ และไม่มีตัวสะกด ให้อ่านออกเสียงอัน เมื่อรอหันนะคะ อยู่หลังพยัญชนะ พยัญชนะต้นนะคะ ตั้งแต่กอไก่จนถึงฮอนกฮูกเนาะ และด้านหลังของรอหันนะคะ ไม่มีตัวสะกด ให้เราอ่านออกเสียงว่าอัน ตัวอย่างเช่นคำนี้ค่ะคำนี้นะคะเด็กๆคะ มีพยัญชนะต้นนั่นก็คือตัวกอไก่ ทีนี้มีรอเรือ2ตัวอยู่ด้านหลังพยัญชนะ และด้านหลังของรอเรือก็ไม่มีตัวสะกดนะคะ ดังนั้นเนี่ยคำนี้นะคะเราก็จะอ่านออกเสียงอัน คำนี้นะคะก็เลยอ่านว่ากันไกร ต่อไปมาดูคำที่2นะคะ รอหันอยู่ด้านหลังพยัญชนะที่เป็นบอใบไม้ และด้านหลังของรอหันก็ไม่มีตัวสะกด ดังนั้นคำนี้นะคะเราจึงอ่านออกเสียงอัน บวกกับเสียงพยัญชนะต้นนะคะ ก็เลยอ่านเป็นว่า บันจุ ต่อไปคำที่3นะคะ รอหันอยู่หลังพยัญชนะต้นที่เป็นพอพาน ดังนั้นนะคะคำนี้พยัญชนะต้นบวกกับรอหันก็จะเกิดเป็นเสียงอัน คำนี้จึงอ่านว่าพรรษา อันนี้คือหลักการแรกนะคะ เด็กๆคะ ถ้ารอหันอยู่ข้างหลังพยัญชนะและไม่มีตัวสะกด เราจะอ่านออกเสียงว่าอัน อย่าลืมนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูหลักการที่2กัน หลักการที่2นะคะ นักเรียน เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะ เมื่อรอหันนะคะ อยู่ข้างหลังพยัญชนะ และก็มีตัวสะกด หลักการที่2นะคะ มีตัวสะกด จะเป็นตัวอะไรนั้น เดี๋ยวมาดูนะคะ ให้เราอ่านออกเสียงเป็นอะ บวกกับตัวสะกดนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น คำนี้ค่ะ พยัญชนะต้นคือตัวกอไก่ มีรอหันอยู่ตรงกลาง และข้างหลังของรอหันก็ดันมีตัวสะกดที่เป็นมอม้า ดังนั้นคำนี้นะคะ เราจึงอ่านออกเสียงอะ รอหันของเรานะคะ อ่านออกเสียงอะ พยัญชนะต้น บวกเสียงอะ และบวกเสียงของตัวสะกด คำนี้ก็เลยอ่านว่ากออะมกำ ต่อไปมาดูคำที่2นะคะ วอแหวนเป็นพยัญชนะต้น ตามด้วยรอหัน และด้านหลังของรอหันก็มีตัวสะกดที่เป็นตัวคอควาย ดังนั้นรอหันของเรานะคะ ก็จะอ่านออกเสียงอะ คำนี้นะคะอ่านว่าวออะ คอ วัก ต่อไปมาดูคำที่3นะคะ ออ่างเป็นพยัญชนะต้น มีรอหันนะคะ ตามหลังพยัญชนะต้นมา และข้างหลังของรอหันก็มีตัวสะกดที่เป็นตัวถอถุง ดังนั้นคำนี้นะคะ เราก็จะอ่านว่า ออะ ถอ อ่านว่า อัดค่ะ ต่อไปมาดูหลักการนี้นะคะ การอ่านคำรอหันที่มีตัวการันนะคะ เด็กๆ หลักการนี้นะคะ เขาบอกว่าเมื่อรอหันอยู่ข้างหลังพยัญชนะ และมีตัวการันอยู่ข้างหลังรอหัน ตัวการันคืออะไร ก็คือพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตนะคะ เครื่องหมายทัณฑฆาตเนาะ กำกับอยู่ด้านบนพยัญชนะตัวนั้นๆนะคะ เด็กๆ เมื่อรอหันนะคะ อยู่ข้างหลังพยัญชนะ และมีตัวการันอยู่ข้างหลังรอหัน ให้ออกเสียงเป็นอัน ก็คือว่าเราจะไม่อ่านออกเสียงตัวการันนั่นเองเนาะ ตัวอย่างนะคะเด็กๆ ชอชิงเป็นพยัญชนะนะคะ เป็นพยัญชนะต้นเนาะ ก็มีกอไก่ก็เป็นพยัญชนะต้นเหมือนกัน ตามด้วยรอหันนะคะ และมีจอจาน นี่นะคะ จอจานที่เป็นตัวการัน ดังนั้นนะคะคำนี้เราก็จะอ่านออกเสียงว่า ฉะกัน ต่อไปนะคะ มาดูคำต่อไป สอเสือทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น วอแหวนก็ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นเหมือนกัน ตามด้วยรอหัน ข้างหลังรอหันนะคะ มีตัวการัน ตัวการันนะคะ คือตัวคอควายเนาะ ดังนั้นคำนี้เราจึงอ่านออกเสียงว่า สวรรค์ ต่อไปคำที่3นะคะ คำนี้อ่านได้อยู่แล้วเนาะ คำว่าตั้งนะคะ ต่อไปนะคะ พยัญชนะต้นของคำนี้นะคะ คือตัวคอควาย มีรอหันนะคะ ข้างหลังรอหันก็มีตัวการัน ที่เป็นตัวพอสำเภา ดังนั้นนะคะ เราจึงอ่านคำนี้ว่า ตั้งครรภ์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ เมื่อรอหันนะคะ รอหันเนาะ อยู่ข้างหลังพยัญชนะ และมีตัวการันอยู่หลังรอหันนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยอ่านออกเสียงเป็นอันนะคะ ก็คือไม่อ่านออกเสียงตัวการันนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ มาฝึกอ่านคำที่ใช้รอหันเพิ่มเติมกันนะคะ เด็กๆ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย คำนี้นะคะ มีพยัญชนะต้น เป็นตัวหอหีบ มีรอหัน ข้างหลังรอหันตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตัวสะกดนะ ข้างหลังรอหันตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตัวสะกด ดังนั้นหอหีบตามด้วยรอหันนะคะ เราก็อ่านออกเสียงอัน คำนี้จึงอ่านว่า หัน สา นะคะ ต่อไปคำที่สอง คำนี้นะคะเด็กๆ สอเสือเป็นพยัญชนะต้น มีรอหันนะคะอยู่ข้างหลังเนาะตามด้วยพอพานที่เป็นตัวสะกด ดังนั้นรอหันตรงนี้นะคะ เราอ่านออกเสียงอะ ก็จะอ่านเป็นสออะพอ อ่านว่าสับ คำนี้นะคะอ่านว่า สับ พะ คุณ ต่อไปคำต่อไปนะคะคำนี้ พอรออะพระ ขอไข่เป็นพยัญชนะต้นเนาะมีรอหันนะคะ ข้างหลังรอหันเนี่ยมีตัวการัน ดังนั้นรอหันของเราตรงนี้นะคะ อ่านออกเสียงอัน ข้างหลัง รอหันของเรานะคะ เป็นตัวการัน เราจึงอ่านออกเสียงเป็นอันนะคะคำนี้จึงอ่านว่า พระ ขัน ต่อไปนะคะคำต่อไปคำนี้ค่ะ สอเสือเป็นพยัญชนะต้น มีรอหันนะคะ ข้างหลังรอหันเนี่ยไม่มีตัวสะกด ดังนั้นตรงนี้นะคะ รอหันของเราก็ จะอ่านออกเสียงอัน คำนี้อ่านว่าสรรหา คำต่อไปนะคะคำนี้เนาะอุปะ อุปะอะไรเอ่ยสอเสือนะคะเป็นพยัญชนะต้นตามด้วยรอหัน ข้างหลังรอหันเนี่ยมีตัวสะกดซึ่งไม่ใช่ตัวการันนะคะ คำนี้นะคะเราก็จะอ่านออกเสียงอะ ก็จะอ่านเป็น อุป ปะ สัก คำนี้อ่านว่าอุปสรรคนะคะ คำต่อไปคำนี้นะคะสร้างอะไรเอ่ย สอเสือเป็นพยัญชนะต้นมีรอหันตามข้างหลังนะคะ และข้างหลังรอหันเนี่ยมีตัวการัน ดังนั้นเราจะไม่ให้อ่านออกเสียงตัวการันใช่ไหมคะรอหันของเราจึงอ่านออกเสียงอัน คำนี้จึงอ่านว่า สักครู่นะคะ คำนี้นะคะจึงอ่านว่า สร้างสรรค์ สร้างสรรค์นะคะอันนี้คือวิธีการอ่านคำที่ใช้รอหันนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเราจะลองมาฝึกอ่านประโยคที่คุณครูกำหนดให้เนาะ เดี๋ยวอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ภรรยาของอากำลังตั้งครรภ์ผิวพรรณสดใส ภรรยาของอากำลังตั้งครรภ์ ผิวพรรณสดใส คำที่ใช้รอหันก็จะมีคำว่า ภรรยา ครรภ์ พันนะคะ ไปลองฝึกดูวิธีการอ่านอีกครั้งนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนที่ยังจำไม่ได้นะคะ ต่อไป ฉันชอบบรรยากาศในหุบเขา มันดูธรรมชาติและน่ามหัศจรรย์ ฉันชอบบรรยากาศในหุบเขา มันดูธรรมชาติและน่ามหัศจรรย์ คำที่ใช้รอหันนะคะ ก็จะมีคำนี้ค่ะ บรรยากาศเนาะ ต่อไปก็ธรรมชาตินะคะ และคำนี้ค่ะ มหัศจรรย์ในประโยคนี้นะคะ ก็จะมีทั้งรอหันที่ไม่มีตัวสะกด มีตัวสะกด และมีตัวการันนะคะ มีทั้ง3แบบเลย ประโยคต่อไป รถบรรทุกบรรจุของมาส่งที่ห้างสรรพสินค้า รถบรรทุกบรรจุของมาส่งที่ห้างสรรพสินค้า คำที่ใช้รอหันนะคะ ก็จะมีคำว่าบรรทุก บรรจุ และคำว่าสรรพสินค้าทีนี้นะคะ มาสู่กิจกรรมเรียงให้หนูทีคำนี้นะคะเด็กๆคะเรียงใหม่จะได้มาเป็นคำว่าอะไรเอ่ย ลองคิดดูสิ ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำนี้นะคะ เรามาเรียงใหม่ก็จะได้คำว่า กรรไกรนะคะ อ่านว่ากรรไกร คำนี้ล่ะคะ คนเก่ง เรียงใหม่แล้วได้คำว่าอะไรเอ่ยใช่แล้วค่ะ เรียงออกมาใหม่ก็จะได้คำว่า มันญาตินะคะ อ่านว่ามันญาติ มีความหมายเดียวกับคำว่ามารยาทนะคะ คำนี้ล่ะคะ เรียงใหม่ได้คำว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ คำนี้นะคะ เรียงใหม่จะได้คำว่าสวรรค์มีคอควายเป็นตัวการันนะคะ เราจึงไม่อ่านออกเสียงคอควาย คำนี้นะคะ เรียงใหม่ก็จะได้คำว่า อุปสรรค อุปสรรค คำนี้ล่ะคะ เราพบกันบ่อยมากๆเลยถูกต้องแล้วค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่า กิจกรรม กิจกรรม เห็นไหมคะ ข้างหลังรอหันของเราก็จะมีตัวสะกดคือตัวมอม้า คำนี้อ่านว่า วรรณคดี วรรณคดี ต่อไปคำต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่า ถูกต้องค่ะ อัศจรรย์ อัศจรรย์ เห็นไหมคะ มียอยักษ์เป็นตัวการัน เราไม่อ่านออกเสียงยอยักษ์นะคะ คำสุดท้ายค่ะเด็กๆคำว่าอะไรเอ่ย ถ้าเรียงได้นี่เก่งมากๆเลยนะคะเนี่ยคำว่า สังสรรค์ สังสรรค์ เอาละค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของ คำที่ ใช้รอหันนะคะ หลักการทั้ง3หลักการนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะ และหลังจากที่เรียนในวันนี้แล้วนะคะ ให้น้องนักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดทักษะภาษา เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ เน้นย้ำซ้ำทวน เพื่อให้เรานะคะ จำในเรื่องของเรื่องนี้นะคะ ได้มากยิ่งขึ้นเนาะโอเคค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ